สวัสดีนะครับ อาจารย์ยุทธนะครับผุนพินสุราษฎร์ธานี พอดีอาจารย์จะเน้นนะครับ ในการสักยันต์สำนักอาจารย์ยุทธนะครับสำนักกุศะนะครับ สำนักกุศะกุศะนี่คือยาชนิดหนึ่งครับที่พราหมณ์ใช้ในการทำน้ำมนต์สมัยก่อนพุทธกาลนะครับ พอมาสมัยพุทธกาลนี่พระพุทธเจ้าใช้ทำอาสนะรองหนังจนสำเร็จจัตรูนะครับ โดยโสภิตาพราหมณ์เอามาให้นะครับ นี่คือชื่อสำนักนะครับสำนักกุศะ ส่วนการซักของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะเน้นเรื่องการนึ่งตำแหน่งการซักยันต์ เช่นว่าตำแหน่งที่เว้นไว้นี่คือเก้ายศหรือยี่สิบเก้ายศเท่านั้นครับนะพระเจ้าเท่านั้นนะครับ และก็นี่เป็นบุพกรรมนะครับ คนเกิดวันพฤหัสคืออาริทัตตาพญานาค เป็นชาติกำเนิดก็คืออาริทัตตาพญานาคนะครับ ข้างหลังก็ว่ากันไปยันแล้วแต่ ถึงเวลาทักยันได้นะครับทีนี้สายขวาเป็นพระเจ้าเป็นพ่อแม่นะครับ เป็นบุพกรรม เป็นสายพญานาคก็ คนวันพฤหัสเท่านั้นนะครับ ที่สักอาริทัตตาพญานาคตาวันเสาร์สักมุจลินพญานาคนะครับตาวันอังคารก็นันโทปนันฐานะครับ โอเคนะครับ